กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะเกมเมอร์โวนะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft Jurassic นะครับผมอ่าก็ไม่ได้เจอกันนานกันเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็ map นี้ผมก็ทวงคืนไปแล้วผมแล้วก็ผมก็ลง mod ได้ของเอ่อ เอ่อ teleport นะครับผมก็คือรู้สึกว่าสถานที่แบบเนี้ยมันทำให้อ่ะยังไงล่ะมันแคบเกินไปครับผมเพราะว่าเราจะไปหาพื้นที่อยู่แบบพื้นที่แบบเรียบๆนะครับเพื่อสำหรับพวกสร้างไดโนเสาร์เนาะเพราะตอนนี้มันเริ่มจะเต็มแล้วผมผมขี้เกียจตัดไม้ทำลายป่านะฮะโอเคผมรักธรรมชาตินะครับผมก็คลิปนี้ก็ว่าจะไปเอ่อทำสถานที่ไกลๆนะพื้นที่เรียบๆนะผมการที่เราจะทำเอ่อ teleport ได้เราต้องการเอ่อแร่มรกตนะฮะที่จำไม่ผิดนะนี่แท่นก็คือมรกตเก้านะครับคือมรกตเป็นแร่ที่หายากมากกว่าเพชรอีกนะครับผม น่าจะนะเพราะว่าตั้งผมผมเล่นมาคือ ไม่ ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยแบบจะว่าเจอเพชรมากกว่ามรกตอีกนะครับผมอ่าเราก็จะไปหาเลยครับผมถ้าคลิปนี้ไม่ไม่สามารถทำ teleport ได้คือคลิปนี้จะไม่จบนะฮะต่อให้ใช้เวลาแค่ไหนนะครับก็ผมมีเรื่องจะบอกว่าทุกคนเคยเป็นกันไหมครับก็คือเล่นเกม Minecraft ประมาณมากๆหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงผมจะรู้สึกปวดหัวมากวินหัวคลื่นไส้อะแล้วไปอาเจียนนะครับคือแบบผมเป็นนะไม่รู้คนเป็นผมหรือเปล่านะครับโอเค ขั้นแรกเลยครับคือเราต้องลงเหมืองนะฮะคือเรามี pickaxe นะครับผมแล้วก็อาหารนะฮะโอ้ยอาหารเราเยอะจังเลยเพิ่งสังเกตได้เอามาจากไหนวะ <laughs> คือไม่ได้เข้ามาแบบผมเพิ่งทวงเซิร์ฟคืนคืนได้อะคือไม่รู้ทำไง เออเอาไปเผาไป อ๋ออ๋อลืมเอาแร่ออกครับผมเอาเดี๋ยวเพชรเราอยู่ในนี้ได้ไงอ๋อเราเผาไว้เหรอ ไม่จำไม่ได้นั่นน่ะ เผาไปหมดแล้วผม ก่อนเราจะลงเหมืองเราต้องมีอาหารพร้อมนะฮะเอ่อแร่เก็บเพชร เราเก็บเพชรไว้ไหนเดียว เออ ไว้นี่เนาะ ขั้นแรกเราควรจะทำ pickaxe นะครับผมอ่า pickaxe ไว้เยอะๆเลย โอ้ไม้เราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันจากไหนเยอะวะเนี่ย นี่คือจำไม่ได้แล้วนะ เอาสามอันนะครับผมอ่ะ เอาเยอะไว้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะรออาหารอาหารเราจะสิบยี่สิบขึ้นนะฮะเราน่าจะพร้อมแล้วผม เดี๋ยวเราจะตัดไปที่อ่า อาหารเสร็จเลยนะครับผม โอ้โหอาหารแล้วก็ยังไม่เสร็จอีกนะคือ นานเหมือนกันนะเนี่ย อ่าโอเคคือว่าได้เยอะฮะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมอ่าไปดูไดโนเสาร์กันบ้างนะครับผมก็บางทีท่านผู้ชมคิดถึงกันเนาะก็เป็นน้องสเตโกกับอ่าไทรเซราทอปนะครับผมอ่าแล้วฝั่งต่อไปก็จะเป็นอ่า จิงโจ้น้อยเรานะฮะไม่รู้หรือชะมดก็ไม่รู้นะครับผมแล้วตัวนี้คือตัวอะไรวะ เอ้ยลืมตัวอะไรวะ โอ้แมมมอสนะครับผมโอ้หลบเส้นเนียนเลย อ่าตัวนี้ก็เป็นกระจกส่องดูนะฮะสวัสดีจ้าแมมมอส มีอาหารไหมเนี่ยไม่มีวะ โอ้ย อืมร้องด้วยร้องด้วย <laughs> คิดถึงพ่อเหรอลูกเราไปดูฝั่งนี้ป่ะผมตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ใส่กระจกนะฮะเดี๋ยวค่อยมาใส่ครับผม ชุบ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 จะเอ๋อ๋อ เอ่อตัวนี้นี่ชื่อว่าอ่า อ่าชื่ออะไร <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> ได้ตามเกมอาร์คไม่ใช่แล้วผมไม่รู้อันนี้คือทีเร็กผมไทแรโนซอรัสนะโอ้ตัวโตเหมือนกันนะเนี่ยกับคาโน่ครับผมอ่า คาโนซอรัสครับผมอ่า อันนี้ฟาร์มไก่กับฟาร์มวัวของเรานะฮะแล้วก็เราไปฟาร์มข้าวนะฮะ อืมเดี๋ยวว่าจะลง mod เอ่อไอตัวเก็บข้าวอ่ะเออเครื่องเก็บข้าวจะลง mod อ่ะคือไม่รู้มัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ จะมีหรือเปล่านะฮะก็ จะลองหาดูครับผม ถ้าเสียงรบกวนก็ขออภัยผมตอนนี้คือฝนตกอยู่นะฮะก็คือ ตอนนี้ผมอัดคลิปวันที่สี่นะฮะคือฝนตกหนักมากครับผมอ่าเราจะไปลงเหมืองกันเลยฮะ อืมไม่พอแหละเท่าไหร่เนี่ยสามสิบหกครับอาหารเราพอแหละทอชอันนี้ครบ อ่า ครบอยู่นะ เหล็กพร้อมกันอันนี้ อันนี้ไม่ต้องเอามาก็ได้ <laughs> มา เฮ้ยทำไมของเราไม่ครบอ่ะ อืมเดี๋ยวค่อยมาวางใหม่ก็ได้ โอเค เชิบ อ่าเหมืองไหนนะผมก็ลืมนะไม่ได้มาเหมืองตัวเองนานมากแล้วครับผม อืมน่าจะตรงไปนะฮะ โอ้เหมืองเราก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย เชิบ ไม่รู้จะมีซอมบี้คุงอยู่หรือเปล่านะฮะ อืมรู้สึกเราเดินช้าจังเลย จะเอ๋ ตรงนี้เหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยเจ็บอืมเอ้าทางไหนวะเนี่ย ทางไหนวะ อุ้ย ทางนี้อุ้ย diamond ทางนี้เราไม่เคยมาหรอ ว่าจำไม่ได้นะ อึ๊บอืมเจ็บนิดหน่อยครับผมอุ้ย diamond นะเฮ้ย อุ้ย วันนี้มาดียังวะ เฮ้ยผมไม่ได้อัดคลิป <laughs> ไหนผมไม่รู้จริงๆเฮ้ยเดี๋ยวมันกี่อ่ะห้าเลยเหรอเฮ้ยคุ้มว่ะเราอยู่เท่าไหร่อ่ะ วาย สิบสองโอ้ใกล้แกนโลกเลยเนี่ยไม่น่าแปลกนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเอา ไม่อันตรายว่ะ หายไปก่อน เดี๋ยวเขาสำรวจมีซอมบี้หรือเปล่าเอ้ยตรงนี้มันบั๊กเหรอมันมืดๆโอเคน่าเป็นพื้นบั๊กนะครับผม โห อันตรายจริงแล้วควรจะมีเอ่ออะไรนะ โอ้ไม่ไม่มีน้ำมีแต่ถัง <laughs> ไม่มีน้ำครับผม อ๋อ อันนี้ของดีมากผมเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเอ่อ วายสิบสองนี่ของดีเยอะเหมือนกันเอ้ยวายสิบเอ็ดสิบเอ็ดละ เศษสิบสองฮะประมาณเฉลี่ยก็คือสิบนะผมก็คือใกล้แกนโลกมากนะฮะตอนนี้เราอยู่ ถือเป็นเหมืองใหญ่นะครับผมเฮ้ยเกือบอืมผมกลัวด้านล่างอ่ะ ด้านล่างจะมีไหม ครับครับผม ได้อยู่ <laughs> เกือบแล้วครับผม เฮ้ยของดีมาก เอ่ออันนี้ลาพิสใช่ไหมครับที่จำชื่อไม่ผิดนะ ว่าโตตรงนี้จัง เอ้ย ปุ๊บ เก็บมาเอาของเต็ม เอ่ออันนี้กับทรายเอ้ยโยนเราน่าจะโยนทิ้งลงนี้ ลาวานะฮะ กี่ก้อน กี่ยังวะ ไม่ครบแล้วนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราอย่าไว้วางใจเราจะตักน้ำไปด้วยครับผม กันไว้ก่อนนะ เอาน้ำก็ไว้ตรงนี้ครับผม อืมเอาน้ำเสร็จแล้วเราจะไปไหนดีเราขุดทองไปก่อนนะครับผมอ่าผมมีก้อนเดียวโอ้ยังมีโอ้ทำคาซอมบี้ว่ะตรงนี้จะเหมืองใหญ่เราไปลุยกับซอมบี้เลยดีกว่าครับผม น่าจะเหมืองใหญ่นะมา โอ้ยเหมืองซอมบี้ไหมเนี่ยซอมบี้เยอะจัง
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยตกใจอุ้ยอุ้ย ข้างบนมีอีก ข้างบนมีอีก ฉันรู้โอ้โห เพิ่งเห็นข้างล่าง ข้างล่างมีอีก ตกไปเนี่ยโอ้โห นึกว่า เว้ยจะมาข้างบนไหมวะเสียวอ่ะเดี๋ยวเราจะอุดตรงนี้ไว้ก่อนการเราตกนะผม การตกอะฮะคือแบบโอ้โหของเยอะมากอะมีเพชรมีอะไรอะแบบกลัวของหายนะเราขอมาหามรกตแถวนี้บ้างครับผม อืม มรกตจ๋ามรกตส่วนมากผมจะส่วนมากผมจะเห็นอยู่ที่ประมาณเอ่อพวกแถวลาวานะฮะที่จะมีนะพวกแถวลาวาจะมีอย่างเช่นใต้ลาวาอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวเราผมไปผมลองไปหาใต้ลาวาก่อนนะครับผม อืม ใต้ลาวา มรกตอยู่ไหนมรกตแล้วเราหามรกตสักแป๊บนะครับผม มรกตเหรอ คลิปนี้น่าจะยาวนะฮะแถวนี้จะมีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน เราจะเอาทำ diamond นะครับผมอ่า โอเคของดีมาแล้ว อันนี้เราผมก็อยากทำนะเอาไว้เป็นประตูนรกนะผม คือการหาเพชรยากมากก้อนละโอ้สิบก้อนละขุดเพลินไปหน่อยเออเอาน้ำกลับคืนมาครับผม เราจะมาอุ้ย อุ้ย creeper อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมเกือบ เกือบ ลงมาได้ไงนะเกิดข้างบนเหรอ อืม ก็จะมี spider คุงสไปเดอร์แมนไม่ใช่ spider คุง นี่มันที่ไหนอ่ะโอ้ยเพิ่งเห็น อืม เฮ้ยมาหลังนะ ไม่เอาไหนเพิ่ง เนี่ยวะ เฮ้ย เราอยู่วัยที่สิบสี่เหรอ เว้ยเฉียงวะ ดับก่อนดับก่อนขั้นแรกเราต้องดับก่อน คือเราจะทำอันนี้ดับให้หมดแล้วก็จะไปหาอยู่ข้างใต้นะครับผม คือจะขุดเข้าไปข้างใต้นะดูว่าโอ้โหยังมีอยู่เลยอ่ะ โอ้ยหลงเทเข้าไป <laughs> ว่าจะเทมุมนี้โอ้โหจบเลยครับผมจังหวะนี้ เหนื่อยจังเลย อืม ทางนี้บ้างครับผม อือหือลาพิชเอาไปหน่อยโอ้ยโดนเผา เฮ้ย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 ใจเย็นไอ้น้องไอ้น้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยเราไม่อุดตรงนี้หรอ ชิชอุดข้างในดีกว่านี่ ลาพิชลาพิชออกดิ ออกเออ เอาไว้ผม เฮ้ยเดี๋ยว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  รู้สึกผมเจอของดีครับท่านผู้ชม รู้สึกได้ยินเสียง skeleton นี่กันไว้ก่อน กัน creeper skeleton ไว้ข้างหลังนะ อืมเจอของดีอุ้ยตกตกตก ไหนวะ อ๋อรูนี้ เชฟนี่เรียบร้อย โอ้โหได้สองก้อน ก้อนละสิบเอ็ด อืม ครึ่งชั่วโมงแล้ว โอ้โห โอ้อัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วต้องต้องตัดยาวเลยบอกเลยครับจังหวะนี้ โอ้ผมเป็นคนที่เล่นเกมมาแล้วเครื่องไส้อ่ะ เออ เครื่องไส้จริงตอนเนี้ย เราจะไปหาอีกเหมืองหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แป๊บนึงดูในแผนที่นะครับผม มันบอกว่าอยู่ข้างหน้าประมาณนี้จะมีลาวานะ เราจะขุดไปข้างหน้าใช่ปะเอาเนี่ยเอาเอาฝั่งนี้ด้วยโอ๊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 ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย ไม่มีน้ำ น้ำ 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 โอ๊ยตาย ตาย ตายไปเนี่ย อย่าตาย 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 โอ้ตายกูอีกแล้ว โอ๊ยอืมเกือบ เกือบ โอ้ย กินเนื้อไก่แล้วส่งพลัง <laughs> กินเนื้อไก่ก่อน โอ้ย เสียวข้างบนนึงวะ อ่าเราจะมุ่งไปข้างหน้านะ ตรงไหนวะ ประมาณตรงนี้เราไปแล้ว เราหาเหลี่ยมก่อน หืม ตกก็ตกตรงไหนอ่ะ อันนี้เหรอ น่าจะอันนี้แหละ ไม่ได้ดูทางอ่ะ ดูแต่ <laughs> ผมดูแต่เอ่อ อันเนี้ย แผนที่นะ ข้างหน้าผม ข้างหน้าจะมีลาวาอยู่นะ ลาวา เฮ้ย ด้านหน้าด้านซ้ายวะเนี่ย น่าจะมีด้านหน้าแหละ อืม จะถึงทางออกแล้ว อีกนิดเดียว เดี๋ยวกดดูไว้ก่อน ดูข้างหน้าก่อนแล้วผม ว่าจะมีอะไรข้างหน้าไหม นี่ไง เรียบร้อยแตกพอดี ทดสอบ จ๊ะเอ๋ มีไหม มีสักก้อนไหม มีไหมครับ อืม ตรงนี้ดีกว่า ไม่มีอะไรหรอก อาจจะอยู่ข้างใต้ลาวาก็ได้ครับผม เราจะลองหาข้างใต้ลาวาดูนะ พอจะเป็นลาวา ลาวาลึกครับผม ขุดอย่างนี้ง่ายๆ มีไหม มีไหม โอ้โห ลาวาไหล เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว หามาขึ้นไว้ก่อน บางทีวิ่งออกไม่ทัน น่าจะลึกไปอีกนะ ประมาณนี้เนาะ โห อืม ไม่น่าพอ ลึกอีก โอเค ประมาณนี้ ลาวา ลาวา เรียบร้อย อืม ภารกิจหา <laughs> มรกต เจอเหล็ก อืม น่าจะ น่าจะมีม็อดแบบเปิดหามรกตตรงไหนอะไรแบบเนี้ย เออ มองแร่แบบมองทะลุอะไรแบบเนี้ยนะ น่าจะสบายนะ อืม ไปแบบไม่ต้องลงเหมืองยากอะ มีไหมเนาะ <laughs> ไม่ได้เหมือนกันครับ ถ้าใครรู้ก็ฝากทิ้งลิงก์ม็อดไว้ได้นะ เฮ้ย เจอเหมืองว่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้มันพร้อมต้อนรับเราเหมือนกันนะเนี่ย เมืองใหญ่แน่ๆเมืองนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนมีธนูมีแต่ลูกธนูโอ้เกมนี้ปาลูกธนูใส่ไม่ได้มันต้องมีธนูยิงมันก็ได้ เฮ้ยมันจะยิงเรา ต้องมาแบบนี้ นี่ ไปแท็กติกแท็กติก แท็กติกเข้าสูง จะเอ๋ ไปอีกนิดนึงใกล้ถึงละ ถึงตัวเจ้าแล้ว ฮะนี่คือวันตายของเจ้า ฮ่าโอ้ยไฟไปดึง อืม เว้ยใจ นี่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 โอ้โอ้โดนโดนหลบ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 มาใกล้มาใกล้จะเออมาใกล้มาใกล้ บล็อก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 ไป ก็เข้ามาก็เข้ามาก็เข้ามาใครกลัวล่ะกลัว ไม่เหมืองใหญ่หรือเปล่า มาไปดิไปดิมาสไปดี้มาไม่ได้โอเค ดีละ โอเค สวัสดีเจ้าซอมบี้ มีหรือเปล่ามรกตแถวนี้ไม่น่ามี จึ๊บ จึ๊บอ่ามาดิอ้าวโง่โอเคสบายแล้วผม เราไม่ต้องลงไปสู้นะฮะเราตัวเองเจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับผม โอ้โห กินเพื่อฟื้นฟูแล้วก่อน เช็คก่อนไม่มีตัวอะไรใช่ไหม creeper มันก็ไม่น่าเป็นไรเพราะว่า มันมีน้ำเนาะ เฮ้ยมรกตเจอแล้ว อ่าหาตั้งนานโอ้โหก้อนเดียว เฮ้ยเกิน หาต้องเกือบยี่สิบนาทีอะได้ก้อนเดียว
What? What the fuck?
โอ้ โอ้ยอยากร้องอ่ะ คือหานานหาตั้งนานน่ะ คือได้ก้อนเดียวอ่ะผู้ชม คือไม่ยุติธรรม อ๋อ อะไรออกเดียว อันนี้ครับอะไรก็ได้อะออกอันนี้ก็ได้ มาได้เยอะแยะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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 ใจมึงมึงมึง โอ้ยตกใจจริง คือไม่ได้เล่นมาครับนานสวัสดีจ้าเจ้า creeper อยู่ในนั้นซะเจ้าห้ามออกมา โอเค โอ้โห มามา พร้อม นี่คือเทคนิคการได้ไปเล่นมินิเกมเยอะเฮ้ยพออีกแล้ว yes สองก้อนได้ไหมโอ้โหก้อนเดียว โอ้ยตับตับพอสองก้อนไม่ได้หรอเหมือนรอบที่แล้วอะรอบอะไรที่เราได้สองก้อนนี่มันกดหายากจริงอะไม่เหมือนรอบแบบแรกๆอะแรกๆโอ้โหได้เยอะมาก แบบมหาศาลอะ <laughs> พอเรากดไม่ขายอุ้ยเจออีกแล้ว อ่า โอ้วันนี้เจอง่ายดีเว้ย ว้าย ผมคิดไปเองว่ามันหายากกว่าเพชรวะ เฮ้ยไม่หรอกเราอาจเป็นคนมีดวงดีก็ได้ ฮ่าฮ่า กี่ก้อนนะดูไม่ทันก้อนเด็กเหรอเฮ้ยผมไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง กลับ ก้อนเด็กแล้วเหรอ อีกละสิบสี่อีกห้าก้อน อีกห้าก้อน เอ่อห้าก้อนอยู่ไหนโอ้แต่คลิปนี้นะยาวนะครับผมยาวอ่ะ ถ้าใช่แบบเอ่อตัดแล้วแบบตัดแล้วขุดแบบเจอเพชรแล้วตัดตัดแบบเนี้ยผมผมขุดอย่างนี้แล้วก็ตัดไปเจออีกเพชรเจอบอลอีกก้อนหนึ่งประมาณเนี้ยคือโอ้โห มันคงไม่สนุกเนาะเราต้องแบบพาความท้าทายอ๋อหมดแล้ว อืมเดี๋ยวเช็คดีก่อนตาอาจจะตาฝาดแล้วตาแบบตาไม่ดียังไงแบบเนี้ย เออ เออเหมืองนี้เดี๋ยวข้างในอาจจะมีก็ได้เราไฟ creeper อะไรมึงโอ้ย ชิบหายละ ออกมาไกลเกิน มึงก็ระเบิดไปดิมันระเบิดใกล้กูทำไม โอ้ขอไปคำหยาบทุกท่านด้วยครับผม มีไหมแร่เขียวเขียว อย่าได้แร่เขียวเขียวพอ เขียวเขียว อืม น้ำไหมวะโอ้ยเสียงน่ากลัวไอ้ เกือบรู้คำหยาบอีกแล้ว <laughs> คือยังนี่เป็นอะไรไม่รู้คำหยาบเยอะ ก็ขออภัยทุกท่านอ่าคนที่อ่า ไม่อยากพูดคำหยาบขออภัยครับผมคือพูดบ่อยนะฮะ เออ จ้าเอ๋ มรกตจ๋าพ่อมาหาแล้วจ้ะ โอ้เหล็กเยอะแล้วไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวข้าต้องการเดี๋ยวกลับมาขุดใหม่ จะอ้วกอ่ะผมรู้สึกจะอ้วกอีกแล้ว จริง ปวดหัว ปวดหัวมาก โอ้คลิปนี้ได้สี่ก้อนเองเหรอ อ๋อปวดหัว อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวดูเช็คข้างล่างก่อนเพราะข้างล่างมรกตน่าจะเยอะนี่ไง ห้าห้าสองโอ้โหหนึ่ง โอ้ยทำไมมันหายากอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยดู ข้างหลังไม่มีใช่ไหม ข้างบนไม่มีใช่ไหมโอ้มีอยู่โอ้โหสองตัวเลย <laughs> ดีนะผมเป็นคนแบบชอบสังเกตนะ ไป ลงมาดิ ไอ้จริงก็ลงมา ลงมา อย่านะอย่าเด็ดขาดนะ อย่านะ เสียวอ่ะมี creeper กับซอมบี้ข้างบนนะครับผม เฮ้ยเสียวเว้ย เออมาก็ไม่เกินนี่หรอกโอเคกันไว้ครับผม เราขอบไว้ก่อนนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราขอดูก่อนมีมรก มีมรกตไหม ก่อนนะ สี่ก้อนสุดท้าย โอ้จะอ้วกว่ะ จริง โอ้ยขอขออนุญาตไปอ้วกก่อนได้ไหมอ่ะไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวจริงครับผมผมจะอ้วก ตอนนี้รู้สึกจะอ้วกมาก โอเคเดี๋ยวเขาเช็คข้างบนมันน่าจะเชื่อมต่อกับถ้ำข้างบนนะเพราะเรามาข้างล่างเนาะ ข้างบนน่าจะมีนะ น่าจะมีมรกตอีกผมเชื่อใจว่าอย่างนั้นนะผม ตรงนี้สินะ ขอมรกตหน่อย ขอมรกตหน่อยโอ้ย โอ้ย ฮะ อืมเสียงนี้ creeper โดนไฟลวกแน่ๆ มรกต ไป จอมานะอย่าทำให้ตกใจดิ เออ หลุมไรไม่รู้ มรกตอยู่ไหนเนี่ย อ่ะไม่มีใช่ไหม มีไหมไม่มีครับผม โอ้ย เหนื่อยว่ะ จะอ้วกด้วย ไม่ไง อ้าโอ้ยเกือบเกือบเกือบเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาหินมาจากไหนวะเนี่ยปลูกกลับดิเออ ไป มา หืม เราจะไม่ยอม นี่นี่เทคนิคเทคนิคเทคนิคจากอเมริกาฮะ สาธุสี่ก้อนซะ อ่ะตรงนี้สี่ก้อนนี่เป็นอะไรที่ โอ้ โอ้ยมรกตได้อย่างละก้อนเองเหรอ อันนี้หลุมไรวะเนี่ย โอ้ปวดหัว โอ้เครียดแล้วปวดหัวเลย แล้วผมเครียดบ่อยวะเนี่ย โอ้ โอ้โหอีกสามก้อน หามาแต่ไหน สามก้อนเนี่ยมี อีกสักก้อนไหมอ่ะ เปิดเปิดเอามาตัดเสียไหมเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้ว ปวดหัวมาก ไหนเอ่ยไม่มีหรอก มีแบบถ้ำอีกสักถ้ำไหม อีกแค่สามก้อนเองอะ ไปถ้ำไหนอะถ้ำมาข้างล่างนี่ไหม เว้ย ตาฝาดแล้วเมื่อกี้มันมันแบบที่เห็นอันเขียวๆ เอามาที่ไหนวะเนี่ย <laughs> เอาจะอ้วกว่ะ จริงไม่โกหก เออผมไปอ้วกมาแล้วรอบหนึ่งนะสารภาพเลยคืออ้วกมาแล้วรอบหนึ่ง โอ้จะอ้วกอีกแล้วอ่ะ คือมันรู้สึกได้อ่ะ มันแบบรู้สึกแปลกๆอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยตรงนี้ไม่ได้สำรวจเหรอโอ้ย ดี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  มรกตมรกตนี่ อ๋อสามก้อนเถอะลูกเราจะใช้ พี ไอ Diamond ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัง
โอ้ อีกสองก้อนมามามาอย่างละก้อนก็ได้ปะ อืมมาเต็มที่เลยลูกลูกจะอยากละก้อนกับพ่อก็ได้มา เอาจะอยากละก้อนจริงๆใช่ไหม ฮะมึงจะเล่นอยากละก้อนจริงๆใช่ไหม โอ้ยสองก้อนไม่ได้หรอ ไม่แค่สองก้อนมันลำบากอะไรวะเนี่ย แค่สองก้อนเองนะ เอาแค่สองก้อนอะ แบบมากดติดกันสองก้อนอะเออ เอาไปเถอะครับผมไม่ไหวจริง จะอ้วก เล่นเกมเป็นเวลานานไม่ได้ อืม มาเลยแยะเนี่ยเหล็กเนี่ย มรกตนุ่น โอ้ อ่ะมรกตฝั่งไหนก่อนฝั่งนี้ดีกว่า มรกตมรกต มรกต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  ขออีกแค่สองเมตร โอ้โหเรามาหลายถ้ำมาก แค่สองเมตรโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้ย โอ้ย ไม่อยากสู้อ่ะขี้เกียจ จะอ้วกอ่ะ อะไรไม่รู้อ่ะ อยากอ้วกมาก แต่ห้องไปข้างหน้าด้วยผมรู้สึกจะมีลาวาข้างหน้านะ ข้างบนหัวเราหรือเปล่า เดี๋ยวข้างล่าง ฝั่งไหนลาวา เราขอไปเช็คด้านหลังก่อนตรงที่ซอมบี้มานะครับ ปวดหัวจังอ่ะ เมืองใหญ่ไปเนี่ย โอ้ โอ้ท้อเลย ไม่ไหว โอ้ท้อเลยไม่ไหว กว่าจะหาทางกลับได้ใช้เวลาโอ้สิบกว่านาที โอ้ปวดหัวมากตอนนี้ผมจะอ้วกผมเลยผมจบคลิปนี้ผมจะอ้วกแน่นอนไปอ้วกร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อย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 เปอร์เซ็นต์อ่ะพันล้านเปอร์เซ็นต์ผมจะอ้วกอ่ะ จริงไม่ไหวอ่ะเออ โอเคฮะคลิปนี้ก็ เราก็จะมีเท่านี้นะเพราะว่าเราทำอีกสองก้อนเดี๋ยวผมจะไปหานะผมเดี๋ยวผมหาอ่านอกคลิปก็ได้ครับผม นอกรอบก็ได้นะประมาณนั้นนะครับผม อ่าโอเคอีกสองก้อนเดี๋ยวผมจะหานอกรอบเอานะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับก่อนไปนะก็เราจะ craft อ่า teleport ให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยแล้วกันนะผม อ่าเราจะใช้ประมาณนี้เนาะ โอ้ยจะอ้วก ตั้งสติตั้งสติเหล็กสองมาโอ้โหมันไม่มี ender pearl อ่ะ มีไหมอ่ะ อืมจะอ้วกจริง ender pearl ไม่มีหรอ โอ้โหคืนนี้เราต้องล่า ender pearl แล้ว ชัดมี ender pearl อ่ะเราทำได้แค่การ์ดเนาะ การ์ดครับไป ender pearl หนึ่งเพชรหนึ่ง ender pearl เหมือนกันโอเคกระดาษหนึ่ง โอเคคลิปนี้ก็ไม่สามารถ craft ได้นะ โอ้ชั่วโมงกว่าชั่วโมงเกือบครึ่งอ่ะ ไม่ก็ชั่วโมงครึ่งแล้วแต่เออตีชั่วโมงครึ่ง โอเคคลิปนี้ก็มีอะไรมากผมโอเค bye สวัสดีครับ